สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่วงของกีฬานะครับกับผมแชมป์พีรพลครับ ต้องบอกนะครับว่าปีนี้มีเรื่องของเงินเงินนะฮะซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาครั้งประวัติศาสตร์รวมไปถึงวงการกีฬาฟุตบอลของไทยเองนั้นก็มีนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดเช่นเดียวกันนะครับแต่มาเรื่องที่ผมได้เล่าไปเมื่อวานนี้ก่อนก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งมีข่าวนะครับว่าอาจจะย้ายออกจากทีมเรอัลมาดริดในสเปนไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมเก่าหรือไม่ก็อาจจะย้ายไปที่ฝรั่งเศสกับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเพราะว่าตัวเขาเองอายุ สามสิบเอ็ด แต่ว่าต้องการสัญญาถึง ห้า ปีจากต้นสังกัดก็คือเรอัลมาดริดซึ่งหลายคนก็บอกว่าคุณอายุจะ สามสิบ กว่าๆแล้วปกติเขาให้กันปี สอง ปีแต่สุดท้ายข่าวลือทุกอย่างจบแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดจะอยู่ต่อกับทีมเรอัลมาดริดครับ นี่ครับเมื่อวานนี้นะครับได้มีการเซ็นสัญญานะครับเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งที่ประเทศสเปนครับโรนัลโดนะครับต่อสัญญากับทีม ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีการบอกอีกนะครับว่านี่ไม่ใช่สัญญาฉบับสุดท้ายครับเขาเชื่อว่าเขาจะเล่นได้อีก สิบ ปี เขาจะเล่นได้จนถึงอายุ สี่สิบเอ็ด นะครับค่าเหนื่อยก็คือจะได้เท่าเดิมกับที่ได้ในปัจจุบันนะครับตัวเลขตอนนี้ออกมาแล้วนะครับก็คือ สิบหก ล้านบาทต่อสัปดาห์หรือว่าปีหนึ่งก็ประมาณ แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทหากอยู่ครบ ห้า ปีก็ สี่พัน กว่าล้านนะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับราชันชุดขาวตั้งแต่ปี สองพันเก้า แปด ปีที่อยู่กับทีมยิงไป สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประตูเป็นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรนะครับทิ้งอันดับที่ สอง ถึง สี่สิบแปด ลูกเจ้าตัวบอกว่าอีก ห้า ปีต่อจากนี้จะขอตอบแทนสัญญาใหม่จะยิงปีละอย่างต่ำ ยี่สิบ กว่าประตูเพื่อที่จะยิงให้กับเรอัลมาดริดรวมทะลุ ห้าร้อย ประตูครับแล้วก็บอกว่าอยากจะจบอาชีพของเขากับสโมสรแห่งนี้นะครับในวันเซ็นสัญญาหลายคนนะครับก็สงสัยนะครับว่าทำไมโรนัลโดต้องใส่แว่นแบบนี้เขาบอกว่าเวลาใส่แว่นแล้วจะทำให้เขาดูแล้วเป็นคนฉลาดนะซึ่งนี่แหละครับคุณผู้ชมเวลาเขาเซ็นสัญญาจะมาแนวนี้นะครับซึ่งในโลกออนไลน์ก็มีการแซวเหมือนกันก็บอกว่ามีหน้าหลังๆถึงยิงนกตกปลาบ่อยเพราะว่าเวลาลงไปเล่นจริงๆไม่ให้ใส่แว่นสายตาอาจจะสั้นยิงประตูไม่ค่อยได้นี่แหละครับซุปเปอร์สตาร์ ส่วนผู้หญิงคนขวานี่คือคือคุณแม่นะครับนี่คือคุณแม่ของโรนัลโดครับมาให้กำลังใจด้วยส่วนคนซ้ายก็คือประธานสโมสรนะครับนี่แหละครับเป็นวันดีๆนะครับของซุปเปอร์สตาร์ที่ดังที่สุดในโลกของฟุตบอลครับสุดยอดนะครับจะเล่นจนถึงอายุ สี่สิบ กว่าต้องรอดูว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับแล้วก็โอ้โหใส่แว่นนะทุกแกต้องมีกิมมิคของเขานะครับ